tuôn nít lên mà này Sam hai như là luôn hết rồi Sam này là tung này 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 cho ăn kinh cơm đi nào cái găng leo này này cho này là nóc thuyền này leo này này á mông ác cho nó cái

Oh, อ,อยู่แคมป์ทางนี่นะพี่งบ่มีคนเห็นทมง,งานเราไปเห็นนี่นี <then> ่นนี่นน tôi ừ. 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 tu này hàm tùng nơi người hết liệt tê vâng này mời ừ. à, không mời ừ. không đường đường này mời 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 bên mời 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 này, mời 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 ฮุ e ่นตัวอะไรพี่น้องมาอภารสองตัวพี่น้องสองตัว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 พี่น้องสองตัวชามโตน้องพี่น้องพี่น้องทางไล่พุ่นฮุ่นฮุ

nó bên liền bên nào? Này nó tạm vào bên nó cũng nên tạm mạn là nữa nó nắp nè, mười đôi này này sư mười đôi này này Đó, nó nó một con là mười cắn một cái Để... à ghé thế... nó khui không... chốc bây giờ sản đặc trưng là nó trốn ra nó khui nhá phải tú Nhà bên đường làm mười đôi này này ăn kẹt thì làm được đâu này nè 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 rồi nè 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 là nè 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 đấy nè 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 sao khui nè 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 nó nè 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 ăn nè អែនអែនវិញយីនុំមិនមិនមានគ្រងលានេះเห็นតោມັນហើយតែវាញ៉ះเข้าไปทางព្រុនពីណោได้2តោហើយញ៉ះតោណាជំ ma ញ៉ះเข้าไปทางព្រុនเดี๋ยวគុបទៅទៅវិញណោเห็นហាងມັນហើយណា แต่มันยังขุดไปทั้งหมดเลดุนเบิงดุนเบิงพี่น้องไอ้ไก่จะได้โตมาแล้วจุ๋มหน่อยจะได้โตมาแล้วพี่น้องอายุหาก,กินมันนิดประมาณนี้นเราเมือนนี้นะพี่น้อง

เห็นตัวเหมือนแล้วแต่ไม่ยอมออกเราต้องยัดยุ่งคลุมคลางแล้วเนา่รปลีคลางแล้วเพื่อนนำเพื่อนลองแล้วนัก็คล้ายนี่คลิดแล้วมันคตดเรื่อ แรกว่าซุนนี่ก็ได้เน,น,นาะบุกบ้านนี่หนตังเลยโคตรง่ายลายตั้งนี่มาพี่น้องค่อยวันนี้แล้วที่นี่สจบรสจบรทีมงานนั่นะพี่น้องกว่าจะได้โตมันอะโมเมนต์ก็ง่ายเด้พี่น้องคุณเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพี่น้องเกลื่อนถึกคลางนี่อหญ่ระบเผือกเห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้วจะโรนถึกคลางนัวนี้ให่ระบิดเผือกนะชักเชียงมาสู้มูลอ้วนถึกคลางนี่เด็อืมก่อนจะได้พี่น้องอ๋อมานมานพี่น้องย คนจะได้นี่พี่น้องเอ้ยม,มันคงงานเด้ีคนน้ำไม่เอาบาตัวเลยได้ไดนะพี่น้องอาม,าามาน,นมานแล้วพี่น้องแล้วตู้มีแต่แต้ร่างน้ำตู้นี่น้ำแข็งนี่ข้นอ๋อวันนี้เธอว่ามานแล้วพี่น้องเมื่อแล้วพี่น้องให้ยูอากินนี่นะ อ๋อจบคลิปซ้ำนี้เด้ยพ่อแม่พี่นอ้องฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้ยพ่อแม่พี่น้องได้เ<อ>จอกันคลิปต,ต่อไปน,นไ่บายบาย